สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขน้ำรั่วจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ จากห้องน้ำชั้น2นะครับท่านผู้ชม เนี่ย หยดติ่งๆเนี่ยไหลเป็นคราบออกมา เนี่ย มันปูดออกมาทะลุออกมาจากเสา เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำข้างบน ว่าเขายาแนวดีไหมมันอาจจะซึมลงมาตามขอบยาแนว อันนี้เป็นผนัง ระเบียงข้างนอกออกมาได้ปะไม่ได้ใช่ไหม ดูนี่ระเบียง
ระเบียงต่างหาก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันครับ อันนี้มันรั่ว ออกมาข้างนอกเยอะกว่าไปข้างในในห้องน้ำมันจะน้อยกว่า ก็งงเหมือนกันออกมาอย่างนี้ได้ไงไม่รู้ จนเนี่ยเป็นตะไคร่น้ำเขียวหมดเลย และนี่เราขึ้นมาข้างบนครับชั้น2นี่จะลองเปิดน้ำดู เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นฐานแถวๆเนี้ย เนี่ย เป็นรูเวลาเขาอาบน้ำน้ำมันจะเห็นไหมท่านผู้ชม มันเปียกๆเวลาเขาอาบน้ำมันจะลงอาบตามผนังลงไปแล้วก็ ไหลลงตามนี้แล้วก็ทะลุไปข้างล่าง แล้วก็นี่คือรอยร้าวของปูนแตก เราต้องเช็ค ดูให้แน่ใจก่อนครับถึงจะลงมือทำ
ถึงที่หยดอันนั้นน่ะ
เนี่ย
ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเข้าถัง
ท่านผู้ชม มันไม่ใช่ปูนขาวนะครับที่เขามาปะ เหมือนผงยิปซัม ถ้าเป็นปูนขาวมันจะจิ้มไม่ออก อันนี้เราก็จะ เนี่ยแซะออกให้มันเป็นร่องเพื่อเราจะ ปะเข้าไปใหม่ได้ เนี่ยไม่ใช่ปูนขาวนะ เนี่ยถ้าเป็นปูนขาวจะแข็ง เนี่ยแข็งเป๊กอย่างเงี้ย เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเป็นปูนขาวนะเนี่ยต้องจิ้มไม่เข้าเลย เราต้องแซะออกก่อน นี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็เซาะตามร่องกระเบื้อง แล้วก็แถวท่อน้ำทิ้งแล้วก็นี่ครับ ขอบผนังปูนเป็นรูเลยครับ แล้วก็นี่ผสมปูนขาว แล้วก็จะปาดแบบนี้ เข้าลึกๆเยอะๆ ตรงนี้ถ้าผนังนี่เวลาเราอาบน้ำมันกระเด็นไปโดนครับเพราะว่าเรายืน เนี่ยห้องน้ำมันแคบมาก เรายืนอาบตรงนี้เวลาอาบน้ำมันต้องโดนผนังตรงนั้น มันจะไหลตามรูลงไปข้างล่างนะครับหยดลงไปตามข้างล่างที่เราเจอ ที่มันไหลตามพื้นตามผนังลงไปเนี่ยครับปิดเข้าไป ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ใช้ปูนขาวธรรมดาครับ ไม่ใช่ปูนตุ๊กแกไม่ใช่ปูนจระเข้ครับ หลังจากที่เราปากด้านบนแล้วก็ลงมาข้างล่างครับท่านผู้ชมตรงพื้นห้องน้ำตรง รอบๆท่อน้ำทิ้งครับเราต้อง ทำอย่างระมัดระวังครับเพราะว่าให้มันทั่วถึงครับอย่าให้มันมีรูมีซอกนะครับ
แฉะแฉะ ตรงนี้น้ำนี่ท่วมตลอดเลยนะ เนี่ยน้ำตรงนี้ท่วมตลอด มาอะไรเงี้ย
น้ำดีรั่วเปล่า นี่ครับ ยาเรียบร้อยแล้วนี่ครับ โปะเข้าไปอย่างหนา ทีนี้เราก็รอให้มันแห้ง รอให้มันแห้งแล้วก็ ใช้งานดู ว่ามันรั่วไหม คงไม่รั่วแล้วล่ะ เป็นการแก้ไขพื้นห้องน้ำรั่วครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ตะแกรง แล้วมันวางไว้เฉยๆน่าจะเอาไว้เวลาเขาเท น้ำ ดูตะแกรงก็รู้แล้วกับท่อคนละไซส์เลย ท่อนิ้วครึ่งแต่ตะแกรง2 นิ้ว วางไว้อย่างนี้เนี่ย ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ของเราหรือของเขาวะเนี่ย ของเราเหรอ
อืม